ฉีดยาฆ่าหญ้ามีผลกับดินไหม
คือสารเคมีทุกตัวนะถ้าเป็นเคมีสังเคราะห์นี่นะซึ่งไม่ได้เกิดจากธรรมชาติคำว่าสังเคราะห์เราเกิดจากโรงงานเกิดจากสารเคมีมาทำทุกตัวนี่แหละจะทำให้โครงสร้างดินเสียหายอยู่แล้วเชื่อไหมมีอยู่ตัวหนึ่งเอนดินเอนดินสมัยก่อนใช้ยาฆ่าแมลงที่ดำเนินสะดวกสมัยก่อนปลูกหอมแดงกันเยอะแล้วก็เขาก็เลิกปลูกมาเวลาเกือบยี่สิบปีแล้วนะดำเนินสะดวกมันเป็นร่องไงเพราะปลูกทำร่องเขาก็ไปทำร่องใหม่เชื่อไหมดินที่อยู่ที่แซะออกมาเนี่ยมันมีเอนดินอยู่ในนั้นปลาตายหมดเลยนะติดค้างตกค้างในยี่สิบปีสามสิบปียังอยู่เลยเพราะฉะนั้นเป็นแน่นอนทั้งยาฆ่าหญ้าทั้งอะไรที่เป็นเคมีทั้งหลายเนี่ยมันทำให้โครงสร้างดินเสียหายก็เพราะฉะนั้นการใช้เราต้องระวังไงเขาถึงจะว่ามีระยะการเว้นใช่ไหมอย่างฉีดยาเคมีสังเคราะห์เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นแรงๆมากเนี่ยต้องเว้นไว้ยี่สิบวันแต่ถ้าไม่แรงมากเออสามวันห้าวันเจ็ดวันเพราะฉะนั้นยาฆ่าหญ้าก็เหมือนกันทุกวันนี้
เอาไปไกลมันไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ใส่
เปิดเพลง
ของมีตัวหนึ่งตัวใหม่แทนตัวไกลโฟเซตใช่ไหมกลูโฟซิเนตพวกนี้มันก็เป็นเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จัดการก็ให้ธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์หลายๆอย่างอยู่ในไลโซเฟียหรืออยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เราทำมา
เปิด ไปเปิดเพลงเปิดไปกับอะไรดี
โอเค
เพาะปลูก ตรงนี้อ่ะมันจะกินไอ้ตัวอินทรีย์วัตถุย่อยอินทรีย์วัตถุไปได้ไม่ใช่ย่อยไอ้ตัว้เคมีสังเคราะห์ได้
สรุปว่า อืม การใช การใช้ยาฆ่าหญ้า การใช้เคมีต่างๆ
อืม
มีผลต่อดินอยู่แล้วนะคะ
มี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 
แต่ว่าแต่ว่าทุกคนการใช้ ลาแทมแอนเทอร์เนี่ย ลาแทมแอนเทอร์ไม่ใช่เคมีสังเคราะห์นะคะ สามารถใช้ได้ในระยะยาวเลย ไม่เป็นผลเสียต่อผู้ใช้งานก็คือเกษตรกร แล้วก็ไม่เป็นพิษต่ออะไรนะป๊าสิ่งแวดล้อมและผู้บริโภคด้วยนะคะ
สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อม
ดังนั้นก็ใช้ได้นะจ๊ะ ลาแทมแอนเทอร์นะคะ ขอ tie-in นิดนึง ปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทาง ไลน์ แอส ไซน์ ลักเซนกรีน